สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกับช่องป้าอ้วนลุงจ่อยสตอรี่นะคะ วันนี้ป้าอ้วนจะมาทำสาคูนะคะทำของหวานให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูนะคะ ไม่ได้มาสอนนะคะ แต่จะมาทำให้ดูค่ะ เผื่อท่านไหน เห็นป้าอ้วนทำแล้วก็อยากจะไปลองทำกินบ้างนะคะ ตอนนี้น้ำในหม้อก็เดือดได้ที่แล้วค่ะป้าอ้วนก็จะใส่สาคูลงไปเลยนะคะ สาคูนี้ป้าอ้วนล้างแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วค่อยเอามาใส่ ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนทำเหมือนกันหรือเปล่านะคะ อันนี้ป้าอ้วน จะทำบ่อยมากเลยค่ะ สาคูทำไปทำโรงทานไปวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้สาคู ครึ่งถุงค่ะ ไม่ได้ทำเยอะค่ะ วันนี้ไม่ได้ใส่สาคูอย่างเดียวนะคะ ป้าอ้วนมีข้าวบาเล่นะคะ ใส่ด้วยนะคะ ข้าวบาเล่เนี่ยจะต้มสุกแล้วแล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวให้สาคู สุกให้สุกก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ข้าวบาเล่ลงไปเพราะว่าข้าวบาเล่เนี่ยต้มสุกแล้วนะคะ ครึ่งถุงนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ เป็นเมนู ลดน้ำหนักนะคะ <laughs> เมนูของหวานเมนูลดน้ำหนักนะคะ นี่ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วค่ะ ก็จะเป็นอาหารว่างพอดีค่ะ อาหารว่างช่วงบ่ายนะคะ ถ้าท่านไหนมีสูตรเด็ดๆก็แนะนำป้าอ้วนมาบ้างนะคะป้าอ้วนก็ เคยทำแบบนี้นะคะ เผื่อมี บางท่านทำแบบเก่งชำนาญค่ะต้มสาคูนะคะ ทักมาบอกป้าอ้วนบ้างนะคะ สาคูก็น่าจะสุกแล้วนะคะ คนคนคนก่อน กลัวมันไหม้หม้อ น่าจะได้แล้ว แล้วก็เอาข้าวบาเล่ลงไปเลย ชิมรสชาติดูก่อน หวานพอดีไม่หวานมาก พอดีแล้ว น่าจะได้แล้วค่ะ ก็จะเตรียมทำน้ำกะทินะคะ ตอนนี้สาคูข้าวบาเล่ก็สุกเสร็จแล้วนะคะกะทิก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟเลยนะคะตักเสิร์ฟยายก่อน <laughs> ยายต้องทำถ้วยเล็กเพราะว่ายายเป็นเบาหวานให้ยายชิมก่อน เสร็จแล้วค่ะ สาคูข้าวบาเล่ป้าอ้วนนะคะ น้ำกะทิก็เสร็จแล้ว ป้าอ้วนไปตักเสิร์ฟนะคะ เป็นไงคะหน้าตาน่าทานไหมคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นกะทินะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะป้าอ้วนก็มาทำ สาคูข้าวบาเร่นะคะ ขอชิมก่อนนะคะคำหนึ่งก่อนลุงจ่อย รสชาติพอดีไม่หวานมากค่ะ ความมันของกะทิก็พอดี สองช้อนช้อนที่สามก่อนลุงจ่อย ค่ะคลิปนี้ป้าอ้วนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้านล่างด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของป้าอ้วนนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ